โอเคครับ นักเรียนสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะมาต่อในแบบฝึกหัดที่ สิบจุดห้า เนาะอ่ะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งนะเขาให้เด็กๆคำนวณค่า pH pOH ของสารละลายที่มีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนต่อไปนี้ มีอยู่สี่ข้อนะ อ่ะอย่างเช่นข้อนี้เขาให้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนมา ส่วนข้อสามและข้อสี่ให้ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมา แล้วก็ให้เด็กๆระบุความเป็นกรดเบสของสารละลายด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่หนึ่งย่อยก่อน ข้อที่หนึ่ง เขาให้ เอช สาม โอ บวกมาใช่ไหมลูก เราสามารถหาค่า pH ได้ตรงๆเลย ทีนี้สูตรในการหาค่า pH อ่ะจากตรงนี้นะ เราจะไปหาค่า pH จากสูตร pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ H บวก หรือ เอช สาม โอ บวก คืออันเดียวกันเนาะ อันนี้ครูเขียนให้มันสั้นๆ โอเคนะ อ่ะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเด็กๆก็แทนเลยลูก เอาความเข้มข้นของ H บวกมาใส่ลูก หนูจะได้สามคูณสิบกำลังลบสี่ จากนั้นหนูกระจายลบล็อกเข้าไปลูก มันจะกลายเป็นลบล็อกสาม ลบล็อก สิบกำลังลบ สี่ถูกไหมอ่ะทีนี้ ไอ้พจน์ข้างหน้าตรงนี้ลูก เด็กๆไปกดล็อกสามลูก ล็อกสามมันเท่ากับ ประมาณ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ถูกไหม ศูนย์จุดสี่เจ็ด อ่ะครูกะเป็นประมาณ ลบ ศูนย์จุดสี่แปด ละกันเนาะ ประมาณนี้ อ่ะโอเค ส่วนพจน์ข้างหลังตรงนี้ลูก อ่ามันจะใช้ เขาเรียกอะไรนะ หลักการก็คือมันลบล็อกสิบยกกำลังลบสี่ถูกไหม มันจะมีเขาเรียกอะไรทฤษฎีอันนึงลูก เราจะเอาลบสี่ตรงนี้ลูก ตบลงมาด้านล่างตรงนี้ มันจะกลายเป็นลบสี่คูณกับลบหนึ่งตรงนี้ กลายเป็น สี่ บวกสี่ล็อกสิบ แบบนี้ถูกไหมลูก ทีนี้ล็อกสิบมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นพจน์ข้างหลังตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกสี่ โอเคไหม อืมเด็กๆได้ไหมจ๊ะ มันก็จะได้เป็นลบ ศูนย์จุดสี่แปด บวกกับสี่ซึ่งมันจะมีค่า pH เท่ากับประมาณ สามจุดห้าสอง ความจริงคำตอบคือตรงนี้นะ ความจริงคำตอบคือตรงนี้ โอเค ได้คำตอบแล้ว จากนั้นลูก เด็กๆไปหา pOH ลูก ทีนี้ pOH มันจะมีจากสูตรหนึ่งข้อลูก ก็คือ pH บวก pOH สองค่านี้บวกกันต้องมีค่าเท่าไหร่ลูก สิบสี่ เนาะ เด็กๆก็แทน pH เท่ากับ สามจุดห้าสอง เรากำลังหา pOH ถูกไหม หนูก็จะย้ายข้าง แล้วก็ได้ pOH เท่ากับ สิบสี่ ลบ สามจุดห้าสอง ดังนั้น pOH pOH เท่ากับ สิบจุดสี่แปด นี่คือคำตอบ อ่า โอเค ต่อไปเด็กๆจะบอกความเป็นกรดเบสเนาะ เราจะโฟกัสที่ค่า pH ละกัน เพราะเราจะคุ้นชินกับ pH เนาะ ถ้า pH เท่ากับ เจ็ด จะเป็นกลางถูกไหมลูก ถ้า pH น้อยกว่า เจ็ด เป็นกรด ถ้า pH มากกว่า เจ็ด เป็นเบส อ่ะ ข้อนี้เด็กๆก็มาโฟกัสตรงนี้ pH สามจุดห้าสอง มันน้อยกว่า เจ็ด ใช่ไหม แสดงว่าต้องเป็นกรด โอเค ส่วนข้อสองลูก คุณครูจะไม่แสดงละเอียดให้ดูแล้วเนาะ ข้อสองทำเหมือนข้อหนึ่งเลยลูก เด็กๆทำตามคอนเซปต์ตรงนี้เลยลูก โอเคนะ แล้วเด็กๆจะได้คำตอบก็คือ pH เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ส่วน pOH เท่ากับ หกจุดสามศูนย์ ความเป็นกรดเป็นเบสลูก pH มากกว่า เจ็ด ใช่ไหม ก็ต้องเป็นเบส โอเค ประมาณนี้ โอเคเนาะ สีฟ้าๆคือคำตอบเนาะ ส่วนการแสดงวิธีทำตรงนี้ เขาไม่ได้ให้แสดงวิธีทำ หนูไปแสดงวิธีทำในกระดาษทดก็ได้เนาะ แล้วหนูก็เอาคำตอบตรงนี้มาใส่ อ่า มาดูข้อสามลูก ข้อสามจะมีวิธีการที่ต่างไปจากข้อหนึ่งและสองและ เพราะเขากำหนดความเข้มข้นของ OH ลบมา ดังนั้นหนูสามารถหาอะไรได้ pOH ถูกไหมลูก หนูก็หา pOH เลยลูก P จาก pOH เท่ากับ ลบล็อกความเข้มข้นของ OH ลบ ถูกไหม หนูก็แทนเลย มันจะกลายเป็นลบล็อก หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสิบเอ็ด หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบ สิบเอ็ด โอเคนะ มันจะได้ลบล็อก หนึ่งจุดหนึ่ง ลบล็อก สิบกำลังลบ สิบเอ็ด อ่ะ หนูก็ไปกดเครื่องคิดเลขลูก ล็อก หนึ่งจุดหนึ่ง ล็อก หนึ่งจุดหนึ่ง มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถูกไหม แต่มันยังคงต้องติดลบอยู่ อ่ะ ส่วนพจน์ตรงนี้ลูก เอาตรงนี้ลงมาคูณตรงนี้ ลบสิบเอ็ด เจอกับลบหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ล็อก สิบ ก็คือ สิบเอ็ด ถูกไหม ดังนั้นหนูจะได้คำตอบก็คือ สิบจุดเก้าหก โอเค หนูจะได้ pOH เท่ากับ สิบจุดเก้าหก โอเคนะ ถ้าหนูจะหา pH หนูก็ใช้สูตรเดิม จากความสัมพันธ์ของ pH มันบวก pOH มันต้องมีค่าเท่ากับ สิบสี่ เสมอเนาะ หนูก็ติด pH ไว้ หนูแทน pOH ลูก เท่ากับ สิบจุดเก้าหก ผลรวมต้องเท่ากับ สิบสี่ ดังนั้น pH จะเท่ากับ สิบสี่ ลบ สิบจุดเก้าหก ดังนั้นหนูจะได้ pH เท่ากับประมาณ สามจุดศูนย์สี่ อ่ะ พอได้ pH ประมาณ สามจุดศูนย์สี่ แล้ว ตอบเลยเป็น เป็นอะไรลูก เป็นกรด โอเคปะ ส่วนข้อสี่ เด็กๆทำเอง เรียนแบบวิธีของข้อที่สามเลยลูก เด็กๆกดเครื่องคิดเลขกันเนาะ หนูจะได้ pH ประมาณ เจ็ดจุด เจ็ดศูนย์ อ่ะโอเค เด็กๆลอกเฉพาะสีฟ้าตอบไปเนาะ ลอกเฉพาะสีฟ้า เวลาตอบจริงๆเนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สอง การเตรียมน้ำปูนใสโดยโดยสารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ลูก แคลเซียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสอง กรัม และปรับจนมีปริมาตรเท่ากับ สองร้อย มิลลิลิตร น้ำปูนใสที่ได้มี pH เท่าไหร่ นี่คำถามอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ทีนี้ถ้าตามหลักการของข้อนี้เนาะ เด็กๆต้อง ตอบคุณครูให้ได้เนาะ ว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบส แก่ โอเคไหม ดังนั้น concept หรือ step ในการทำโจทย์ข้อนี้ก็คือเด็กๆต้องหาความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ให้ได้ถูกไหม ทีนี้พอเด็กๆรู้ความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่เนาะ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ หนูจะรู้ความเข้มข้นของ OH ลบ ถูกไหม พอหนูรู้ความข้นของ OH ลบ หนูก็ไปหาอะไรลูก pOH แล้วหนูค่อยมาหา pH ซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์อยากรู้ โอเคนะ ดังนั้นเด็กๆจะทำตาม step ตรงนี้ที่คุณครูบอกนะ อันดับแรกลูก เด็กๆหาความเข้มข้น หาความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ซะก่อนลูก อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าในการเตรียมแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เขาใช้มัน ศูนย์จุดสอง กรัม แล้วก็ทำให้เป็นสารละลายที่มีปริมาตร สองร้อย มิลลิลิตรเนาะ เด็กๆก็จะได้ว่า จากตอนแรกมันเป็นของแข็งถูกไหม มันถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสารละลาย อ่ะ โอเค เด็กๆก็จะใช้ concept คือ โมล ตอนที่เป็นของแข็ง โมลตอนที่เป็นของแข็ง กับโมลตอนที่เป็นสารละลาย จำนวนโมลมันเท่ากัน ถูกไหม โมลตอนเป็นของแข็งก็คือ G ส่วน M โมลตอนเป็นสารละลายก็คือ ซี วี ส่วนพัน ตอนนี้เรากำลังหา C หรือความเข้มข้นอยู่เนาะ หนูก็แทน G เลยลูก G ของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เท่ากับ ศูนย์จุดสอง กรัม ส่วน M คืออะไร M คือมวลโมเลกุลลูก เด็กๆไปเปิด ตรงปกหนังสือลูก มวลอะตอมของแคลเซียม เท่ากับเท่าไหร่ มวลอะตอมของแคลเซียมเท่ากับประมาณ ครูใช้ประมาณเลยเนาะ สี่สิบ ออกซิเจนมีกี่ตัว สองตัว ตัวเดียว สิบหก ใช่ไหม สองตัวก็เป็น สามสิบสอง ไฮโดรเจนตัวเดียว หนึ่ง สองตัวกลายเป็น สอง ดังนั้นมวลโมเลกุลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ มวลโมเลกุลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ลูก หนูเอา เจ็ดสิบสี่ มาใส่ตรงนี้ ต่อไป C ติดไว้เพราะเราจะหาเนาะ V ของสารละลายคือ สองร้อย แล้วหนูก็อย่าลืมหารด้วย หนึ่งพัน อ่ะ ตัดกันปุ๊บ หนูก็ย้ายข้างหา C ของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ลูก หนูจะได้ หนึ่งจุดสามห้า คูณ สิบ กำลังลบ สอง โมลาร์ อ่ะ ตอนนี้เราได้ความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์แล้ว อ่ะ step ต่อไป step ต่อไปลูก เราจะหาความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนและ ซึ่งถ้าใครทำคล่องแล้วเด็กๆสามารถตอบได้เลยว่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนมันต้องเป็นกี่เท่าของความเข้มข้นของเบสตัวนี้ มันจะต้องประมาณสองเท่าเนาะ แต่ถ้าใครยังไม่คล่องลูก เด็กๆเขียนสมการการแตกตัวเลย แคลเซียมไฮดรอกไซด์ละลายน้ำ เป็นเบสแก่ถูกไหม แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ลูกศรหัวเดียว มันจะให้แคลเซียมสองบวก กับ OH ลบ กี่ก้อน สองก้อน ตรงนี้สำคัญมาก มันจะได้ สอง OH ลบ ถูกไหมอ่ะ ถ้าเด็กๆตั้งรอ ปอ สอ ตอนเริ่มต้นเบสเข้มข้น หนึ่งจุดสามห้า คูณ สิบ กำลังลบ สอง ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ โมลาร์ถูกไหม ทีนี้ลักษณะการแตกตัวของเบสแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูก ดังนั้นตรงนี้การเปลี่ยนแปลงหายไป หนึ่งจุดสามห้า คูณ สิบ กำลังลบ สอง โมลาร์เลย ตรงนี้ต้องเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามห้า คูณ สิบ กำลังลบ สอง ส่วนไฮดรอกไซด์ไอออนลูก มันมีอัตราส่วนจำนวนโมลเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อ สอง ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ถ้าเทียบกันต้องเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสอง ดังนั้นเด็กๆก็เอา สอง คูณตรงนี้ลูก หนูจะได้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ มันจะได้ประมาณ สองจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ สอง อ่ะ พอสิ้นสุดการแตกตัว ตรงนี้เหลือศูนย์แล้ว ตรงนี้เหลือ หนึ่งจุดสามห้า คูณ สิบ กำลังลบ สอง แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้ นี่ ตอนนี้เรารู้แล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ สองจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ สอง โมลาร์ลูก ดังนั้นหนูจะได้ความข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ สองจุดเจ็ด คูณ สิบ กำลังลบ สอง โมลาร์ โอเคไหม ตอนนี้เราได้ step นี้ step นี้แล้ว ต่อไป step ต่อมาลูก เด็กๆหา pOH ลูก จากสูตรอะไร จากสูตรอะไรลูก pOH เท่ากับลบ log ความเข้มข้นของ OH ลบ ปึ๊บ อันนี้ไปด้วยความรวดเร็วเลยนะ สองจุดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบ สอง อ่ะ มันจะได้เป็นลบล็อก สองจุดเจ็ด กับลบล็อก สิบกำลังลบ สอง หนูก็ไปหาล็อก สองจุดเจ็ด ลูก ล็อก สองจุดเจ็ด มันคือ ศูนย์จุดสี่สาม แต่มันยังต้องติดลบไว้ ล็อก ลบล็อก สิบกำลังลบ สอง เนาะ มันคือ บวก สอง หนูก็กดเครื่องคิดเลข หนูจะได้ pOH เท่ากับประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อ่ะ โอเค จากนั้นหนูก็หา pH จากความสัมพันธ์ pH บวก pOH เท่ากับเท่าไหร่เสมอ สิบสี่ เนาะ ดังนั้น pH จะเท่ากับ สิบสี่ ลบด้วย pOH หนูก็จะได้ สิบสี่ ลบด้วย หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนูจะได้ pH เท่ากับประมาณ สิบสองจุดสี่สาม อ่ะ คำตอบก็คือตรงนี้ อ่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สามลูก ข้อที่สาม สารละลายกรดไฮโดรคลอริกลูก สารละลายกรดไฮโดรคลอริก กรดแก่เนาะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น สิบสอง โมลาร์ ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร เมื่อเติมน้ำจนมีปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร จงคำนวณหา pH ของสารละลาย อ่ะ ทีนี้เด็กๆบอก step ของคุณครูซิ step ในการทำโจทย์ข้อนี้เนาะ เอาตามครูคร่าวๆเนาะ เด็กๆจะต้องหาความเข้มข้นของ เอช ซี แอล ซะก่อน พอหนูรู้ความเข้มข้นของ เอช ซี แอล หนูจะรู้ความเข้มข้นของ H บวก ถูกไหม เพราะมันเป็นกรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอหนูรู้ H บวก หนูหา pH ได้เลย อ่า step ข้อนี้จะสั้นหน่อย อ่า โอเค ทีนี้เด็กๆหาความเข้มข้นของ เอช ซี แอล หลังจากเติมน้ำเลยลูก อ่า โอเค concept ของข้อนี้เนาะ หาความเข้มข้นของ เอช ซี แอล หลังเติมน้ำ อ่าถ้าอันนี้เนาะจะเป็นการเจือจางสารละลาย เด็กดูออกเนาะมันเป็นการเจือจางสารละลาย หมายความว่าตอนแรกเนี่ยมันมี เอช ซี แอล อยู่อย่างนี้ แล้วอยู่ๆเราก็ เติมน้ำลงไปลูก อยู่ๆเราก็เติมน้ำลงไป มันเป็นการเจือจาง มันเป็นการเจือจาง ดังนั้นเนื้อโมลของ เอช ซี แอล ตรงเนี้ยก่อนเติมน้ำกับเนื้อโมลของ เอช ซี แอล หลังเติมน้ำ เนื้อโมลเท่ากันไหม เนื้อโมลเท่ากัน เนื้อโมลของสารที่อยู่ในรูปสารละลายลูก มันก็จะกลายเป็น ซี วี ส่วนพันเท่ากับ ซี วี ส่วน พัน ถ้าหารพันทั้งคู่แบบนี้ ไม่ต้องเอาพันมาคิดลูก ตัดพันออกเลย ก็จะกลายเป็น ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง โอเคไหม อ่ะ C ก็คือความเข้มข้นก่อนเติมน้ำลูก คือ สิบสอง โมลาร์ลูก วี หนึ่ง คือ สิบ มิลลิลิตร นี่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือก่อนเติมน้ำ เป็นข้อมูลของสารก่อนเติมน้ำ ทีนี้พอเติมน้ำปุ๊บ ความเข้มข้นมันเปลี่ยนถูกไหม ซี สอง ติดไว้ลูก อ่า แล้วก็เมื่อเติมน้ำเนาะ เขาบอกว่าปริมาตรสุดท้ายเป็น ห้าร้อย ปริมาตรสุดท้ายเป็น ห้าร้อย ก็เอา ห้าร้อย มิลลิลิตร มาแทนตรงนี้ได้เลย หนูก็ย้ายข้างหา ซี สอง ลูก หนูกดเครื่องคิดเลขเนาะ หนูจะได้ ซี สอง เนาะ ประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ โมลาร์ โอเค ตอนนี้เราได้สเต็ปตรงนี้แล้ว ผ่าน ต่อไป เราจะหา ความเข้มข้นของ H บวกลูก ซึ่งความจริงนะ ถ้าเด็กๆทำโจทย์เกี่ยวกับกรดเบสจนคล่องแล้วนะ ความจริงหนูจะได้คำตอบของ H บวกเลย เพราะมันเป็นกรดแก่ใช่ไหม มันแตกตัวเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง มันแตกตัวให้ H บวกคือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ดังนั้นหนูจะได้ความเข้มข้นของ H บวกเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ โมลาร์ได้เลย มันจะต้องเท่ากับตรงนี้ แต่ถ้าใครยังงงอยู่ หนูก็แสดงวิธีทำลูก เอช ซี แอล ละลายน้ำ แตกตัวให้ H บวกกับ ซี แอล ลบ เริ่มต้น เปลี่ยนแปลง สิ้นสุดการแตกตัว สมมุติตอนเริ่มต้นเป็น ศูนย์จุดสองสี่ อันนี้เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก่อนเนาะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้หายไป ศูนย์จุดสองสี่ เลย หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง ดังนั้นตัวเลขตรงขั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ตัวเลขเหมือนกันหมดเลย พอสิ้นสู่การแตกตัวความเป็นกรดไม่เหลือแล้ว เราก็จะได้ตรงนี้ อ่าแต่ตรงที่เราอยากรู้ ก็คือข้อมูลตรงนี้ลูก เราอยากรู้ตรงบรรทัดนี้ อืมหนูก็มาตอบเป็นตรงนี้ อ่ะโอเค ทันไหม จากนั้นหนูก็หา pH เลยลูก หา pH จาก pH เท่ากับลบล็อกความเข้มข้นของ H บวก หนูกดเครื่องคิดเลขเลยลูก ลบล็อก ศูนย์จุดสองสี่ อ่า ถูกแล้ว ลบล็อก ศูนย์จุดสองสี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหก สอง ดังนั้นคำตอบสุดท้ายที่เราต้องการจริงๆก็คือ pH เท่ากับ ศูนย์จุดหกสอง อ่ะ จบ ข้อที่สาม